มาครับวันนี้จะพามาเที่ยววัดถ้ำแสงธรรมนะครับ บังไหม นะครับ อันนี้วัดถ้ำแสงธรรมอยู่ที่อำเภอสีชมพูนะครับ จังหวัดขอนแก่น เอารถเข้ามาแล้วนะครับ บริเวณข้างหน้าวัด นี่ครับวัดสูงๆนู่นนะครับเห็นไหมครับอยู่บนยอดเขานู่นนะครับ มีขึ้นไปยังสูงอีกนะครับ เนี่ยนะครับมีข้างๆมีป่าลำไยครับวันนี้ เที่ยวให้จุใจเลย มาครับถึงแล้วครับ นี่ ถึงแล้วถึงแล้ว วัดถ้ำแสงธรรมครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นกันแล้วนะครับ
โอ้ยอยู่ถังกระขายยากวันนี้รู้จักขันพ่อ
มาครับมาไปเลย ถึงแล้วครับวัดถ้ำแสงธรรม นี่นะครับ ไปครับเดินอีกต่อ ยังอีกไกลครับ <laughs> ยังอีกไกลนี่ บรรยากาศรอบข้างกำลังสร้างครับ บรรยากาศข้างล่าง มองลงไปครับ ดูครับมองลงไป เห็นวิวเลย นะครับนี่วิวข้างล่าง วิวข้างล่างนะครับสูงมากแล้วน่าจะขึ้นมาเกือบ ถึง100หรือยังนะน่าจะถึงแล้วแหละ100กว่าขั้นแล้วไป มาถึงจุดชมวิวจุดแรกครับ จุดชมวิวจุดแรกเธอมาตรงนี้ก่อน อู้ตรงนี้ก็สวย บรรยากาศสุดยอดเลย นี่ มองลงไปเห็นข้างล่างด้วยนะครับ อู้ทัด นี่ครับ โอ้มี สวนสัตว์ด้วย <laughs> สวนสัตว์นี่ฮะ นี่ครับถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว เธอมีคาเฟ่ด้วยนะข้างบน จริงๆถึงละ บรรยากาศโดยรอบครับ ถึงแล้วครับข้างบน พาเธอมาไหว้พระ นะครับ บรรยากาศข้างใน มาดูของดีครับ นะคะ ของดีวัดถ้ำแสงธรรม โอ้มาครับมาบัดนี้ ดูครับข้างโอ้ลมเย็น ลมเย็นแล้วครับ มาชั้นบน ชั้น บนแล้วนะครับ ชั้นบนชั้นที่เป็นถ้ำวัดนะครับ นี่เราจะได้วิวแบบนี้ครับโอ้ลมเย็นกว่าชั้นสองอีก ชั้นนี้สุดยอดครับชั้นเนี้ย บรรยากาศข้างล่าง ดูบรรยากาศครับ ดูครับโอ้โหสวยงามครับ ดูภูเขาครับตรงนี้ครับ เนี่ย ลมเย็นๆนี่มาดูตรงนี้ครับ ไปครับกลับแล้วครับทีนี้ เดี๋ยวช่วงสงกรานต์เรามาใหม่ครับ ช่วงสงกรานต์น่าจะคนจะเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้มาชมลาดราวก่อน <laughs> เดี๋ยวมาใหม่ นี่ครับบรรยากาศตอนลงครับ ต้องระวังนะครับเนี่ยมันสูง สูงมาก บรรยากาศครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ